การแสดงชุดไทยพระราชนิยม มรดกอมตะจากสมเด็จพระพันปีหลวง สู่ความงามแห่งแผ่นดิน ดิฉันจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับเรื่องราวของความงดงามที่เป็นอมตะ เรื่องราวของ8ชุดไทยพระราชนิยม เปรียบดั่งรากเหง้าทางวัฒนธรรม ที่เติบโตและงอกงามสืบความสง่างามอันร่วมสมัย แม้กาลเวลาจะผันผ่านไป แต่ความสง่างามของชุดไทยพระราชนิยมทั้ง8แบบนี้ จะยังคงตราตรึง และเป็นเครื่องเตือนใจให้พวกเราชาวไทย ได้ร่วมกันน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ที่ทรงมีต่อการอนุรักษ์ฟื้นฟูผ้าไทย ทรงยกระดับเครื่องแต่งกายของชาติ ให้เป็นที่ประจักษ์ และได้รับการยอมรับในระดับสากล ข้าพระพุทธเจ้า โรงเรียนจัตุรัสวิทยานุกูล ขอน้อมถวายบังคมผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้
พัตราภรณ์งามล้ำประจำชาติ ชุดพระราชนิยมสมสมัย สมเด็จพระราชินีนาถแห่ งชาติ ไทย โปรดเกล้าให้ แต่งในงาน การพิธี
ไทยเรือนต้นคมคำแบบลำลอง งามผุดพองสิ้นไหม สดใส สี เสื้อคอกลมแขนสามส่วน ยวนหรือดี กระดุมมี5 เม็ด เกตตระการ
ไทยจิตรลดาผ้า ไหม ยกดอกเด่น กำหนดเป็นชุดกลางวัน อันภูมิฐาน เสื้อแขนยาวยกขอบคอ พอประมาณใช้ในงานเมื่อผู้ชายแต่งเต็มยศ
ไทยอมรินทร์และวิไล ใช้ยามคำผ้ายกทองแก้มกำคำสวยสด เสื้อสีสวนดุมลอย พลอยงามงดอลงกดสร้อยสนิม ประพิมพัน
ไทยบรมพิมานงานเต็ม ยศ เกียรติปรากฏระบินนามล้วนงามสัน นุ่งผ้าจีบหน้านางเหมือนปางบานเฉิดฉายชันอาภรณ์ อ่อนอนง
ไทยจักรีห่มสบายเปิดไหล่ขวา งามตรึงตราแลล้วน ชวนไหลงง ผ้ายกทองจีบหน้านางอย่างบรรจง เข็มขัดทรงลงยาราชาวดี
ไทยดุสิตวิจิตร บรรจงนัก สวมเสื้อปักเลื่อมลายพราวพรายสี ภูษาจีบเด่นประดับ ทับสวงมณีงามทวีเข็มขัดทอง กองประกาย
ไทยจักรพรรดิผ่องผุด พิสุทธิ์ยิ่ง สบายทิ้งปากรุ้งรวงช่วงเฉิดชายห่มทับทับสังวานวัน พันนารายงามคมคายไทยประเทือง เรื่องรุจี
ไทยศิวไลยผ้ายกทองทาบทับเสื้อ งามอเกือเราเพลิด เจิดชวี ห่มผ้าปัก ลวดลายแยบคายดีงามสุดที่จะพันนา สิวไลย สตรีไทยทั้งมวล เอ่ยล้วนรำนึก น้อมสำนึกพระกรุณาธิคุณ เอ่ยวิบูลย์สมัย ยามนุ่งห่มสมภาค เอกลักษณ์ไทย ประกาศไกลก้อง ทั่วสากล